สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะพาเข้าครัวผัดตับกะเพรานะคะ ก็จะมีตับแม่ทินล้างด้วยน้ำส้มสายชูแล้วก็ใส่ไอ้แป้งมันลงไปขยำนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะได้ไม่ต้องมีกลิ่นคาวเวลาเราผัดนะคะ ก็จะมีกระเทียม มันหมูแม่ทินใช้มันหมูนะคะ เอาไปเจียวแล้วมาผัดจะหอมนะคะ หอมหัวใหญ่หนึ่งหัวครึ่งหัวแล้วก็พริกก็เด็ดที่สวนนะคะ มีกะเพราเครื่องปรุงก็จะมีรสดีผงชูรสน้ำตาลแล้วก็พริกไทยแล้วก็จะมีเกลืออีกนิดนึงนะคะแม่ทินดื่มเอามา น้ำมันหอยซอสปรุงรสน้ำปลาเข้าครัวผัด กะเพราตับกะเพรากันนะคะ เกี่ยวได้ที่แม่ทินก็จะใส่กระเทียมลงนะคะ ตามด้วยตับนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรส น้ำปลา เครื่องปรุงนะคะแม่จะใส่เกลือลงนิดนึงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ กะเพราตับก็เป็นอันเสร็จนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ